เฮ้ยกินอะไรอ่ะ เหม็นกลิ่นเท้านายหรือเปล่าอ่ะ อ๋อ ฮะ สมุนไพรแช่เท้าหอม สรรพคุณ ช่วยในการดับกลิ่นอับของเท้า และฆ่าเชื้อโรคที่เกิดจากการหมักหมม เพียงนำสมุนไพรห่อด้วยผ้า
คิดเอาใหม่ก็ได้
แล้วแช่ในน้ำร้อน รอจนกว่าน้ำเปลี่ยนสี จากนั้น นำเท้าลงไปแช่ในน้ำ ขณะน้ำกำลังอุ่นอยู่ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที จากนั้น ล้างออกด้วยน้ำสะอาด แล้วคุณ ก็จะหมดปัญหากลิ่นเท้ามารบกวนใจอีกเลย
อย่างนี้ค่อยไปด้วยกันได้หน่อย หาซื้อได้ที่โอท็อปเมืองเลย ถนนนกแก้ว